ມຸມມອງການແຕ່ງກາຍທີ່ຜູ້ຊາຍເບິ່ງຜູ້ຍິງ ອັນນີ້ອາດຈະເປັນມຸມມອງໜຶ່ງທີ່ຈັນສຸດາໄດ້ຍິນມາ ແລະ ຈະມາເລົ່າສູ່ຟັງ ເພາະຫຼາຍຄົນບາງທີຈະໄປຫັ້ນໄປນີ້ ໂດຍສະເພາະແມ່ນສາວໂສດເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະແຕ່ງກາຍແບບໃດໃຫ້ຖືກໃຈເພດກົງກັນຂ້າມ ຫຼືເປັນການອອກເດດນີ້ເຮັດຈັ່ງໃດໃຫ້ດູດີສະຫງ່າຜ່າເຜີຍ ເພາະວ່າຈັນສຸດາຢາກໃຫ້ເຂົ້າໃຈວ່າອີກມຸມມອງໜຶ່ງທີ່ຜູ້ຊາຍນັ້ນເບິ່ງຜູ້ຍິງຈະແຕກຕ່າງຈາກຜູ້ຍິງຕໍ່ຜູ້ຍິງເບິ່ງດ້ວຍກັນ ແຕ່ມື້ນີ້ຈັນສຸດາຈະມາເວົ້າສະເພາະມຸມມອງທີ່ຜູ້ຊາຍເບິ່ງຜູ້ຍິງວ່າເບິ່ງแนวใดแล้วให้รู้สึกว่าโอ้น่าฮักมีเสน่ห์หลงใหล เพราะว่าสายตาผู้ชายทำมิดที่เห็นผู้หญิงน่ะจะเบิ่งใบหน้าก่อน ฉะนั้นเราอาจจะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วสง่างาม งดงาม ยิ้มแย้มแจ่มใส สายตาที่เปล่งประกาย และหลังจากนั้นก็เจ้าอาจจะเบิ่งไปถึงหุ่นห้อยบอบหรือการนุ่งถือของเฮาจังซี่เนาะ และการแต่งกายนี่ผู้ชายก็อาจจะบ่ได้เน้นว่าจะต้องไป เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะมีความมักฮักแตกต่างกันไปเนาะ บางคนก็อาจจะมักสุภาพ บางคนก็อาจจะมักเซ็กซี่ บางคนก็อาจจะมักแบบนั้นแบบนี้ แต่ที่จริงแล้วสายตาผู้ชายนี่จะบ่ได้ไปสนใจว่าเฮานี่ใส่เครื่องเสื้อผ้าราคาเท่าใด แพงส่ำใด ยี่ห้อใด มีแบรนด์เท่าใดบ่ อันนั้นก็เจ้าจะบ่ได้สนใจ แล้วก็เจ้าบ่ได้ให้ความสำคัญถึงขนาดนั้น แต่ก็จะให้ความสำคัญถึงการแต่งกายที่สง่างาม ดูดี เบิ่งแล้วสะอาดสะอ้าน หรือเบิ่งแล้วรู้สึกว่าเออมันเข้ากัน มันโอเคบ่เออทุกสิ่งทุกอย่างมันเบิ่งแล้วมันสบายตาสบายใจ ฉะนั้นจันสุดาอยากให้ทุกคนที่อาจจะไปออกเดทหรือมีคนที่ฮักหรือว่าถ้าเขาต้องการอยากแต่งกายไปสถานที่ใดเพื่อจะสร้างความประทับใจเพศตรงกันข้าม ก็คือเขามีความมั่นใจ มีความเป็นตัวเอง และมีความสง่าผ่าเผย ให้เลือกเสื้อผ้าที่เข้ากับกาลเทศะหรือจังหวะ เขาจะมีความงดงามในรูปแบบของเขาอยู่แล้ว และการแต่งกายเขาก็บ่ต้องกังวลดอกว่าสิไปคิดว่าโอ้สิถูกสิแพงสินู่นนี่นั่นนะ เพราะผู้ชายจะบ่ได้ความสำคัญในเรื่องเรื่องนั้น เพราะบางทีการที่ว่าเขาจะไปทางใดบ่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงงานดองงานสังสรรค์ต่างๆเช่นเดียวกันเนาะ มีแต่ผู้หญิงเฮาที่อาจจะเบิ่งกันว่าโอ้สิ้นเจ้าราคาประมาณส่ำใดอันนี้เท่าใดจั่งใด แต่ผู้ชายก็จะบ่ได้ไปสนในเรื่องนั้น หรือบางทีบางคนก็อาจจะบ่ได้มักการที่ว่าจะจัดเต็มนั่นเอง อาจจะมักแบบความเรียบง่ายเป็นธรรมชาติบ่ ก็แต่ก็แล้วแต่มุมมองเนาะว่า คือจันสุดาเว้าแหละว่าถ้าหากตัวเราเองอยากจะได้คนแบบใดเราต้องเป็นคนแบบนั้นเราต้องคู่ควรกับสิ่งสิ่งนั้น และเราก็จะดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา ฉะนั้นบ่อยากให้กังวลหยังหลาย ให้มีความมั่นใจ และมีความเป็นตัวเอง และแต่งกายแนวใดที่รู้สึกว่าเหมาะเข้ากับรูปแบบของเอง เข้ากับบุคลิกของตนเอง นี่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และก็จะสร้างความประทับใจให้กับฝ่ายเพศตรงกันข้ามอย่างแน่นอน ฉะนั้นแล้วอย่าลืมกลับไปเบิ่งแยงให้ตนเองนั่นรู้สึกว่าสง่าผ่าเผยดูดีและมีความมั่นใจอยู่ตลอดเวลานั่นเอง